ง y เท่ากับ เก้า อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองก็คือ สี่ x ลบ สาม y เท่ากับ หก ค่ะ วิธีการนี้คือวิธีการกำจัดตัวแปรนะคะ โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะกำจัดตัวแปร x หรือตัวแปร y ก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีดู เราก็จะใช้เลขสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรเนี่ย เอามาคูณเข้ากับสมการนะคะ เพื่อให้ได้สมการที่สาม สัมประสิทธิ์ อ่ะ คาบเรียนนี้นะคะ ครูจะมา สรุปเนื้อหานะคะ ก็คือสมการเชิงเส้นสองตัวแปร วันนี้จะมายกตัวอย่างในสองรูปแบบก็คือในรูปแบบของการแทนค่าและการกำจัดตัวแปรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หก x ลบ y เท่ากับ หก อันนี้ครูให้เป็นสมการที่หนึ่งค่ะ สมการที่สองก็คือ สี่ x บวก y เท่ากับ สี่ นะคะ สี่ x บวก y เท่ากับ สี่ อันนี้เป็นสมการที่สอง เราจะมาเริ่มแทนค่ากันนะคะ โดยการถ้าเราต้องการหาค่า x เราจะให้ y เป็นศูนย์ค่ะ ให้ y เท่ากับศูนย์ ให้ y เท่ากับศูนย์ แล้วก็แทนค่าเข้าไปในสมการที่หนึ่งเลย หก x ลบ ศูนย์ เท่ากับ หก ฉะนั้นก็จะเหลืออะไรคะ เหลือ หก x เท่ากับ หก หก คูณอยู่ก็ย้ายข้างไป หารนะคะ ฉะนั้น x เท่ากับ หนึ่ง คำตอบแรกก็จะได้ว่าอะไรคะ ถ้าเรา คำตอบของสมการก็จะได้ว่า y เท่ากับ ศูนย์ x เท่ากับ หนึ่ง อ่ะ คำตอบแรก y เท่ากับ ศูนย์ และ x เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ต่อมา ถ้าเราให้ x เป็น ศูนย์ ทีนี้เราต้องการหาค่า y เราก็ให้ให้ x เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ให้ x เท่ากับ ศูนย์ ก็แทนค่าในสมการเลยค่ะ หก คูณกับ ศูนย์ ค่ะ ลบ y เท่ากับ หก ฉะนั้น หก คูณ ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ ก็เหลือแค่ y ฉะนั้น y เท่ากับ หก คำตอบของ สมการนะคะ อีกคำตอบหนึ่งก็คือทำไมคะ x เท่ากับ ศูนย์ y เท่ากับ หก นะคะ อันนี้คือการ การแทนค่า ในสมการที่หนึ่ง ต่อมาเราก็แทนค่าในสมการที่สองบ้าง ทีนี้ฝั่งนี้ใช้เป็นของสมการ สมการที่สอง สมการที่สองเราก็เริ่มอะไรคะ ให้ y เท่ากับศูนย์ ถ้าให้ y เท่ากับศูนย์ก็จะได้อะไร ลอกมาเลย สี่ x บวก y ตัวนี้กลายเป็นศูนย์บวกศูนย์เท่ากับสี่ ฉะนั้นก็จะเหลือแค่ สี่ x เท่ากับสี่ค่ะ x ก็จะเท่ากับสี่ส่วนสี่ สุดท้าย x เท่ากับหนึ่ง เห็นไหม คำตอบของสมการที่สอง อันแรกก็คือเท่าไหร่คะ y เท่ากับศูนย์และ x เท่ากับหนึ่งค่ะ ต่อมาแทนอะไรคะ แทน x เท่ากับศูนย์บ้าง แทน x เท่ากับศูนย์ก็จะได้อะไรคะ อ่ะ นี่สมการที่สอง ก็จะกลายเป็นสี่ คูณศูนย์บวก y เท่ากับสี่ ฉะนั้นสี่ ศูนย์ได้ศูนย์ก็คือ y เท่ากับสี่ คำตอบอีกอันนึงก็คือ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับสี่ วิธีการนี้คือวิธีการอะไรคะ วิธีการแทนค่า ถ้าหาค่า x ให้ y เป็นศูนย์ ถ้าหาค่า y ให้ x เป็น เป็นศูนย์นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูอ่ะ ดูแบบฝึกหัดอีกอันนึงนะคะ อีกวิธีหนึ่งจะเป็นวิธีการกำจัดตัวแปรค่ะ อันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างในการกำจัดตัวแปรนะคะ จากสมการค่ะ x ลบ สอง y เท่ากับเก้า อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองก็คือ สี่ x ลบ สาม y เท่ากับหกค่ะวิธีการนี้คือวิธีการกำจัดตัวแปรนะคะ โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะกำจัดตัวแปร x หรือตัวแปร y ก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีดู เราก็จะใช้เลขสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรเนี่ย เอามาคูณเข้ากับสมการนะคะ เพื่อให้ได้สมการที่สาม สัมประสิทธิ์เป็นไงคะ ตัวนี้อ่ะ สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรก็คือสี่ ใช้สี่คูณเข้ากับสมการที่ที่หนึ่งค่ะ สี่เนี่ยคูณเข้ากับสมการที่หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สี่คูณ x ก็ได้ ได้ สี่ x ค่ะ นะคะ ลบด้วยอะไร สี่คูณสองก็เป็น แปด แปด y เท่ากับอะไรคะ เก้า สี่ สามสิบหก เห็นไหมคะ เราก็จะได้สมการที่สามออกมา สมการที่สามได้มาจากอะไรก็คือเอาสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรคูณเข้ากับสมการที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นให้เราเอาสมการที่สามเนี่ย เอาสมการที่สามไปลบกับสมการที่สอง สมการที่สามลบกับสมการที่สอง นะคะ ก็จะได้อะไร สี่ x ลบกับ สี่ x เหลือ ศูนย์ หมดไปไม่ต้องเขียนนะคะ แปด y ลบ สาม y เหลืออะไรคะ เหลือลบ ลบ ห้า y นะคะ ลบ ห้า y เท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบ ลบ หก ก็เหลือ สามสิบ ฉะนั้น y ก็จะเท่ากับ สามสิบ ส่วนลบ ห้า ฉะนั้น y ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า หก สามสิบ ก็คือลบหก คำตอบของสมการก็คือ y เท่ากับลบหกนะคะ y เท่ากับลบหก หลังจากนั้นให้เราลองไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งดู เราได้ค่า y เท่ากับลบหก จากสมการที่หนึ่งบอกว่า x x ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย สอง y ก็คือ สอง คูณกับลบหกเนี่ย เท่ากับ เก้า ฉะนั้น x ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ ลบลบเป็นบวกค่ะ หก สอง สิบสอง บวกด้วย สิบสอง เท่ากับ เก้า ฉะนั้น x จะเท่ากับ เก้า ลบ สิบสอง x เท่ากับ ลบ สาม นั่นเองนะคะ ได้แล้ว คำตอบของสมการข้อนี้โดยวิธีการกำจัดตัวแปรก็คือ y เท่ากับลบหก และ x เท่ากับลบสามนะคะ นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดดูนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของสองวิธีนะคะ ก็คือวิธีการกำจัดตัวแปรนะคะ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือการแทนค่าอ่ะ ทีนี้เรามาลองดู แบบฝึกหัดใน หน้าที่เป็นแบบฝึกหัดในเล่มของเรานะ เล่มนี้กันนะคะ เล่มนี้ครูจะเด็กๆที่มาเรียนออนไซต์ที่สลับตารางก็จะได้ทำแล้วแหละ ทีนี้นักเรียนลองดูโอ้ยเล่มนี้อะไรล่ะ อันนี้มันของน้องป สี่ อ่ะ เล่มนี้นะคะ หน้าที่ลองเอาแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ยกตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด จากโจทย์ข้อที่หนึ่ง บอกว่า x ลบ y เท่ากับ ห้า ค่ะ และ x บวก y เท่ากับ สิบเก้า นะคะ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง และสมการที่สอง เราจะมาทำโดยการกำจัดตัวแปรนะคะ เราก็มาดู ใช้เอาสมการที่สองบวกกับสมการที่หนึ่ง รวมสมการก่อน เอาสมการที่สองบวกกับสมการที่หนึ่งก็จะได้อะไรคะ x บวก y บวกกับ x ลบ y เท่ากับ สิบเก้า บวก ห้า เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ อะไรที่หายไปก็คือบวก y ลบ y เห็นไหมหายไป เหลือ x อยู่สองตัวก็คือ สอง x เท่ากับ ยี่สิ สิบสี่ x ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วนสอง สุดท้ายแล้ว x คืออะไร x คือ สิบสอง นะคะ เราก็จะได้ค่าออกมาว่า x คือ สิบสอง เราก็ลองเอาค่าที่ได้เนี่ย x เท่ากับ สิบสอง ไปแทนในสมการที่สองดูนะคะ ฉะนั้นก็จะกลายเป็น สิบสอง บวก y เท่ากับ สิบเก้า นี่ สมการที่สอง นั่นก็คือเท่าไหร่คะ สิบสอง บวกอยู่ย้ายข้างไปไปทำอะไรลูก ย้ายไปลบก็จะได้เท่ากับ สิบเก้า ลบ สิบ ลบ สิบสอง นะคะ y ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ด นั่นเอง นั้นฉะนั้นคำตอบของสมการก็คือ คำตอบ ก็จะได้เท่ากับอะไรคะ x เท่ากับ สิบสอง y เท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือวิธีการกำจัดตัวแปรนะคะ นี่ข้อที่เราทำไปแล้วนะคะ อ่ะ มาดูซิ อ่ะ ยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่าง อีกอันนึงของเราดูสิ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด อ่ะ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ แบบฝึกหัดของเราในหน้าที่ ยี่สิบแปด อันนี้ครูทบทวนให้นะ จากโจทย์บอกว่าอะไรนะ บอกว่า x บวกกับ สอง วาย เท่ากับ สาม ค่ะ กับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับ เจ็ด นะคะ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ ตัวเลขนะคะ คูณเข้ากับสมการ เอาตัวสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรเห็นไหม ฉะนั้นตัวนี้คือสามอ่ะ ครูจะใช้สามเนี่ยคูณเข้ากับสมการที่หนึ่งลูก สาม คูณเข้ากับสมการที่หนึ่ง สาม คูณกับ x ก็ได้อะไรคะลูก สาม เอ็กซ์ ค่ะ สาม เอ็กซ์ บวกกับ สาม สอง เป็นหก ก็คือ หก วาย สาม สาม เป็นเก้า อันนี้เราก็จะได้สมการที่สามออกมา เห็นไหมคะ เราก็จะได้สมการที่สามออกมาก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก หก วาย เท่ากับ เก้า ได้มาจากการเอาสัมประสิทธิ์เนี่ยคูณเข้าไปกับสมการที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นให้เราเอา สมการที่สาม ลบกับสมการที่สองค่ะ เอาสมการที่สามเนี่ยไปลบกับสมการที่สอง สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ หมดไปไม่ต้องเขียนนะคะ หก วาย ลบ ห้า วาย เหลือ หนึ่ง วาย ก็คือเหลือ y ตัวเดียวเท่ากับอะไรอ่ะ เก้า ลบ เจ็ด ก็คือ สอง เห็นไหม โอ้โห ข้อนี้แป๊บเดียวได้ค่าออกมาแล้ว ฉะนั้นเราก็จะได้ละค่า y เท่ากับ สอง เราก็ไปแทนในสมการเลยค่ะ ลองเอาอ่าแทน แทน y เท่ากับ สอง ใน สมการที่หนึ่ง ในสมการที่ที่หนึ่งนะคะ แทน y เท่ากับสองเนี่ยในสมการที่หนึ่งเราก็ไปแทนเลย ฉะนั้น x บวกด้วยสอง y ก็คือสองเท่ากับสามค่ะลูก x บวกกับสี่เท่ากับสามฉะนั้น x เท่ากับสามลบย้ายข้างไปก็คือลบสามลบสี่ x เท่ากับลบหนึ่งค่ะ คำตอบของสมการก็จะได้ออกมาเป็นอะไรคะ y เท่ากับสอง x เท่ากับลบลบหนึ่งนั่นเองนะคะ ฝากเด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราเนี่ยเราจะทำทั้งหมดถึงหน้าที่ที่สามสิบนะคะของพี่มัธยมศึกษาปีที่สามวันนี้ครูก็เอาแบบฝึกหัดมาให้เราได้ทบทวนนะคะ เป็นวิธีการแทนค่ากับวิธีการกำจัดตัวแปรนะคะ